ครับผมยินดีต้อนรับสู่วิถีชนบทกับลุงมหาครับ เมื่อนี้ว่าสิพามา ชมสวนครับมา เบิ่งกัน ชมพวก ด้วงกวางครับเมื่อนี้บ่ได้มาเก็บด้วงกวางนะครับแต่ว่าสิพามาเบิ่งครับอยู่ในสวนผมมัน มีหลายอยู่บ่ ผมหลังจากผมออกไปแล้วเธอหนึ่งร้อยกว่าโตครับ ผมว่าสิขันมันมีผมก็ว่าสิบ่ เก็บเอามันเอาให้มันขยายพันธุ์ซะ อันนี้ ผักหวานนะครับ ใหญ่เติบเลยครับผักหวานผมถ้าผู้ใดเคย เบิ่งคลิปผม นี่ครับซุปนี่ต้นผักหวานครับ ข้าส้มผักหวานพร้อมกันนะ ผักหวาน นี่ครับ ต้นหนึ่งผักหวาน ต้นใหญ่เติบแล้วครับ ต้นหนึ่ง พวกนี้ดอกกระเจียวได้ครับ ท่านผู้ใดเคยกิน ครับนี่ดอกกระเจียว ผักหวานครับผม นี่ครับต้นหนึ่งผักหวาน ใหญ่เติบแล้ว แต่ว่าไม้ผมล่มครับ ไม้แดงมันหนักไป อันนี้กับมันนะครับ เครือมัน เครือมัน ถ้าครับอันนี้จะพาไปส้ม ด้วงกวางครับ อุ๊ย ปลาหอยมันกินบ้างนะครับ หอยมันกินไม้ผมหอยมันแทะไม้ผมนี่ โอ้ อ่ะก็ยอมให้มันแทะครับ นี่ครับเห็นปะ ผมพามาส้มซื้อๆนะครับมันนี้นะ ไม่ได้เก็บดอกครับ ปล่อยเขาผสมพันธุ์ซะ นี่ครับ เทิงๆผลก็มีครับ นี่ครับทั้งคู่หนึ่ง เห็นปะ ครับ ตัวผู้ ในตัวแม่ครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่นะครับสัน นะครับ อ่าให้เขาบินไปซะ ไปแล้วครับ นะครับพาส้มต้นต่อไปครับ เห็นบ่ครับต้นนี้ ผมเห็นเบิ่ง แทะกันเพลินเลย ไม่ผม นะครับ โอ้จุ่มนั่น กำลังหยาดตัวแม่กำลังหยาดตัวแม่กันอยู่ โอ้ครับ นี่ครับ นี่ครับ กลุ่มหนึ่ง ส้มต้นผักหวานไปน้ำครับนี่ต้นผักหวาน ผักหวาน อันนี้ไม้ที่ผมปลูกนี่เข้าปีที่เท่าไรนอปีที่สามครับ นี่ไม้สัก ยังเร็วอยู่เลยครับ ชมสวนไปพร้อมครับ นะครับ มันมักอยู่ต้นมะขามโมงนะครับเด้อนี่ครับผมนี่กำลังจูจีกันอยู่นะครับ เครื่อง กลุ่มหนึ่ง เห็นบ่ครับ กลุ่มหนึ่งโอ้ โอ้ครับกลุ่มหนึ่งเห็นบ่ทั้งเครื่องคน ถ้าสังเกตดีๆสิเห็นครับ โอ้ หลายเติบอยู่ครับ โอ้ยยุง ยุงลายครับ มักอยู่น้ำต้นยังสีละ พี่ครับมาเบิ่งทั้งพี่ไป ที่กลุ่มหนึ่ง เป็นบ่ครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งฝุ่นทั้งฝุ่นก็มีอยู่โอ้ นะครับ มาเบิ่งทั้งนี้ ครับกลุ่มหนึ่ง ต้นมะขามโม่งนะครับ มาพี่ครับมัน เดี๋ยวครับเห็นปะ ครับโอ้คู่หนึ่ง กำลัง มีความสุขอยู่ครับ สองโตเพิ่น ผมเอามดแดงสมมาปล่อยผมครับ ปล่อยมดแดงครับ กำลังสร้างห้าง มดแดงกำลังสร้างห้างครับ โอ้ยุง ครับผมผู้ใดมีโอกาสได้เข้ามาชมก็ ฝากนี้ด้วยครับเด้อฝากกด follow กดติดตามครับกด subscribe ครับนี่ครับไม้ ป่าผมที่ผมปลูกพะยุงยางหน้าตะเคียน ไม้ซักไม้แดงครับสารพัดไม้มะค่าโมง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำนี้ละครับพามาชมมัน แมงคามซื่อๆดอกครับผม ด้วงกว่างสวัสดีครับ